เฮ้ยมาแล้วป่ะไทยเอ้า มาเจอมาเจอพี่ก่อนเลย
A few moments later.
ลายไปเหนียวเลยเนี่ย
ไม่งั้นจะคะแนน1,900พี่เทพ
ลายเลยนี่เป็นไง
เอ้ย บอกแล้วว่าเคยเล่นมาหลายหลายทัวร์นาเมนต์แล้ว แต่ก็เงี้ยชมไปชมหลอกชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผมก็หลุดเองอย่าเล่นแบบน้องบอล
อืม ไม่ค่อยดีด้วยนะเนี่ย
ทำไมผมแลกไปแลกมาแล้วผมขาดทุนวะพี่
ขาดทุนยังไง เออแลกไปแลกมาทำไมขาดทุนเนี่ย
ทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ย อะไร งงอะไรแลกไปแลกมาทำไมเป็นรอง
ไม่เมื่อกี้ไม่ทำไมเมื่อกี้ผมแลกแล้วมันขาดทุนอ่ะเมื่อผมแลกผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่ทำไมไม่เอาม้าไปกินม้าเข้าไปอะ
เอ้ยก็ผมเห็นว่าเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เห็นจริงว่ะพี่ผมนึกว่ามันกินแล้วมันเท่าทุนไง
ไปเอาม้ากินดิ เนี่ย
โอ้โหมันฆาตกรรมโหดแล้ว โหเป็นเม็ดนี่หยาบแล้วเนี่ยอันเนี้ย โอ้โห
เห็นไหม เลย
<laughs> วุ่นวายแม่งเลย
ทำอะไรกินเลยได้
หมากรุกเลยวะเนี่ยวุ่นวายมากเลย
จบเลยอย่างงี้ม้วนเดียวเลย
เออ ยอมเหรอพี่ได้ไปเล่นกับคนอื่นบ้าง
<laughs>
ไม่ไหววะพี่ พี่ยังไม่ได้เล่นเหรอผมก็กดสุ่มเนี่ยผมก็จะกะว่าระบบมันจะ match พี่กับผมไม่เจอกันอีกรอบเนี่ย คือแบบ match ฆ่าล้างตาไงพี่
มาดูคะแนนพี่หน่อยดิที่แบบบวก แบบ24เลยอ้าวมา
A few moments later.
ไหวไหมเนี่ยพี่เทพ
สบาย แทงไส้โคน
สบายเลยนะ
เบี้ยตัวครึ่งตัวมันไม่มีค่าหรอก กินไปจนครบยังไม่นี่เลย
ยังไม่รู้ผล กินไปจนครบยังไม่รู้ผลแล้วชนะ
เออ
เบี้ยตัวครึ่งตัวมันไม่มีค่าหรอก
ทางบ้านบอกว่าเสมอถือว่าชนะ เฮ้ยพูดจริงอ่ะโอ้โหนี่กะจะล่อให้ผมกินเบี้ยฟรีตัวนี้ใช่ไหมแล้วโอ้แล้วพี่จะโถมเข้าหน้าขุนผมไม่ผมรู้สไตล์พี่แล้ว ให้รู้ซะบ้างพี่ว่าเรียนมากับใคร เรียนมากับพี่อะไร <laughs> อย่าพี่เทพ
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
ไอ้มุกแบบนี้เนี่ยพี่เอาไปใช้กับคนอื่นได้พี่อย่ามาใช้กับผม
เบี้ยมันไม่มีค่า เข็นมาเรื่อยๆครับ
<laughs> เข็นมาเรื่อยๆแน่นอนพี่ผม มันนักเข็นเบี้ยแล้วผมไปเรื่อยๆแล้วพี่ไม่ต้องท้าหรอกพี่ผมไปแล้ว เฮ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมละลายตัวนี้ทิ้ง ผมแทงไปค่าเม็ดพี่เดี๋ยวพี่ก็หาเรื่องหงายพี่เฮ้ยพี่หาเรื่องหงายไม่ได้พี่มีเบี้ยไปหงายไม่ได้นี่วะ เฮ้ยใช่เดี๋ยว
เป็นรองจังวะ เป็นรองจังวะ
พี่ประมาทสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ายูทูบเบอร์เกินไปไงพี่เทพ พี่ประมาทลูกศิษย์ตัวเองเกินไปแต่เมื่อกี้ก็ชมแบบนี้แล้วผมก็แพ้
เฮ้ย มีมา มีมาแทงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
<laughs>
ใช่เหรอ
ไม่รู้ มันจังหวะมันได้อะพี่
อืม
จังหวะมันได้ครับ
เฮ้ยบุกดีจังวะ เดินดีจังเลยเนี่ย
มันคือคำชมใช่ไหมพี่
อ่า
ไปไม่ได้แล้วหมดไอเดียแล้วพี่กดมือได้ไหม
ไม่ได้เดินก่อน
<laughs> โอ้มีการแบบ
เดินก่อน
ยึกยักด้วยโถ โถมีการยึกยักด้วย มันไม่มีอะไรจะเดินแล้วหมดไอเดียแล้วอะ บุกไม่ได้จริงๆอะพี่มันหงายก็หงายไม่ได้ เดี๋ยวหาทางก่อน ไม่ได้ผมจะเอาชนะแล้วนะพี่เทพ
อืม
คำขู่ไม่ได้ผลว่ะ โคตรเกลียดเลย อ่ะ จริงๆก็ถวายโคนไปแต่กลัวจะเสียจังหวะ เลยเอาแบบนี้ไปก่อน
อะไร เหี้ย
มันไม่มีอะไรจะเดินนะพี่ มีแต่คนบอกให้ผมขายโคนเนี่ยผมขายแล้วทางบ้าน เดี๋ยวจะเหลือแต่หมดตัวหมดใจแล้วตอนเนี้ย
มันจะนักกันยากนะหมดลูกมาก
ชนะกันยากจริง
จะเป็นหมูไทยเสร็จมาแล้วเลย
เป็นหมากรุกไทยพี่เรียบร้อยสิ้นชื่อไปแล้วพี่
เรียบร้อย
God Let Channel
ดูว่ากันยากเลย ต้องเข้าโฟกัสจริงๆอะ
แพ้เวลาเอาเนี่ย ว่าแล้วก็ต้องมาตามนี้
นี่แกจะเอาจนเลยเนี่ยนะ
<laughs> เอาน้องพี่ไง
เดี๋ยวนะกินเข้าไป ทรมานนะเนี่ย
ผมอ่านมาดีแล้วพี่ผมมั่นใจแต้มเนี้ย ผมมั่นใจว่าผมไม่เจ็บตัวแน่นอน พี่ต้องคิดอย่างน้อย1 นาทีอะ ทางบ้านนี่มันคืออะไรวะเชียร์ฆราวาสแต่ชอบอาจารย์หนูเทพ
<laughs>
<laughs> FC ผมจริงปะเนี่ย
ชวนมั่วเนี่ย
เฮ้ยแต้มนี้มามั่วดิเว้ย เอ้ยแล้วผมเดินไงเนี่ยโคตรมั่วเลย
ใช่ที่ต่างคนต่างมั่วเลยครับ นี่ถือว่าชวนมั่วนะเนี่ยเดี๋ยว น่าจะออกเสมอกัน แต่เราทำให้ดูก่อน
แต่ถ้าข้าไม่ดูอะ
โอ้โห ผมเกลียดคำนี้ว่ะ
แต่เราทำให้ดูก่อน
เกลียดคำนี้ว่ะพี่ผมซื้อทิ้งได้ไหมครับพี่ น่าจะออกเสมอกันแต่ต้องทำให้ดูก่อนเนี่ยนะ <laughs> ขอเฉยๆก็ไม่ได้อะพี่ ทางบ้านถามอาจารย์หนูเทพสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
สบายดี
โอ้โหแต่ไม่ให้กินหรอก
มีการหยิ่งไว้นะไม่ให้กิน ผมจะเอาเม็ดไปล่อซื้อพี่ยังไงดีจะได้หงายอีกตัวนี้มันได้ใช้งานมากกว่านี้
มันหงายไม่ได้ไปหงายอะไรอ่ะ เท่านั้นแหละ หนักซะ
เอ้า เอ้ยอะไรเนี่ย
รอดยากนะทีนี้
<laughs> อะไรเนี่ย
เฮ้ยเรือ
อะไรเนี่ย
เรือ
ก็จะให้ทำยังไงอ่ะ
บอกแล้วเจอแต้มจุกจิกเข้าไป
โอ้บ้าเอ้ย
เจอ
ไม่ได้พี่
เจอแต้มจุกจิกเข้าไป
ไม่เข้าใจจริง ๆ เลย
สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง 600 บาท ปกแข็งเพียง 950 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชั่นปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ LINE แอดหมากรุกไทย
ลายเว้ย
พี่แม่งเอ้ย
เกือบเลยเนี่ย
<laughs> เดือดว่ะพี่
เจอแต้มจุกจิกเลย
มันขอให้มันสุ่มเจอพี่อีกรอบนะ
เจอเจอแต้มจุกจิกก็